สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมารีบเคลียร์เด็กๆที่บ้าน แล้วก็มาหาเด็กๆที่ข้างทางนะคะ อีกหลายตัวเลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปสามตัวนี้เพราะว่าเขาอยู่คนละจุดกันนะคะ เห็นมันไม่ค่อยมีรถก็เลยหยุดถ่ายคลิปนะคะ ก็พื้นก็ไม่ได้เปื้อนมากก็เลยให้เขากินกับพื้นนะคะ เพราะว่ามันใส่ถาดไปไม่หมดนะคะ คือ บางทีเราก็รีบแล้วเราก็ลืมนู่นลืมนี่ แล้วก็ซักผ้านะคะ วันนี้คือเปิดประตูหลังบ้านให้เด็กๆได้สูดอากาศจากข้างนอกบ้างนะคะ นี่มะขามน้อย เอามะขามน้อยออกมาเล่นด้วยนะคะ มะขามน้อยของเรา เมื่อวานนี้กลับมาถึงบ้านประมาณเกือบทุ่มนะคะ มืดแล้วแหละ ทุ่มแล้วแหละ เพราะว่าท่าน ผอ. ท่านเลี้ยงข้าวเย็นก่อนนะคะ ถึงมาส่งถึงบ้านเลยนะคะ ก็กลับมาถึงบ้าน เคลียร์ทุกอย่างประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ กลับมาถึงบ้านทุ่มกว่าๆ ทุ่มกว่าๆ ก็มาเคลียร์ทุกอย่างเกือบ 3 ชั่วโมงกว่า ถึงเป็นปัจจุบันนะคะ เพราะว่า กระบะทรายกี่กรงอะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำ เติมอาหารข้างในบ้านอีกนะคะ แล้วก็ปัดกวาดถูบ้าน เพราะว่าในบ้านนี่ขนาดห้าตัวอยู่ในบ้านนี่ขนยังร่วงเต็มเลยนะคะ เต็มบ้านนะคะ ก็ไม่ดีนะคะ ก็ไม่ดี เราก็ต้องทำบ้านให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรงของเด็กๆก็เหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะ 3 ชั่วโมงกว่านะคะ ดีที่กินข้าวมาแล้วนะคะ 3 ชั่วโมงกว่าก็ กว่าจะอาบน้ำอะไรเสร็จก็นอนประมาณ 5 ทุ่มนะคะ 5 ทุ่ม อันนี้ก็จะเป็นเสือน้อยนะคะ เสือน้อย เสือน้อยก็อยู่ในบ้านก็สงสารเหมือนกัน ตอนที่แม่ไม่อยู่แม่ก็ให้อยู่ในกรงอยู่ในบ้าน แต่น้องก็โอเคนะคะ น้องก็ปกติดี เขาขึ้นเปลไม่เป็นนะคะ เขาขึ้นเปลไม่เป็น นุกก็เลย เขาอยากขึ้นเปลเมื่อเช้านี้ ก็เลยเอาเขาขึ้น แล้วเขาจะนอน เขาจะนอนเปลนะคะ เสือน้อย ค่าวัคซีนของเสือน้อย แล้วก็น้ำตาล น้ำหวาน น้ำอ้อยยังไม่พอเลยนะคะ ยังไม่ครบเลย ไม่รู้จะได้ทำไหมนะคะ ไม่รู้จะได้ทำครบทุกตัวไหม แล้วก็พวกสามบุญวันเข็ม 3 ของเขาก็วันที่ 27 นี้นะคะ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะได้ทำเข็ม 3 กันไหมนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ เลี้ยงแมวเยอะมันก็ลำบากเราอย่างเงี้ยแหละ ลำบากเพราะว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดี FC ช่วยมา ตัวเราเนี่ย เราไม่มีกำลังทรัพย์พอนะคะ ไม่มีกำลังทรัพย์พอ ไอ้เหนื่อยนะมันเหนื่อยอยู่แล้วนะคะ เหนื่อยอยู่แล้ว ไม่เชื่อว่าเลี้ยงแมวเยอะๆจะไม่เหนื่อยนะคะ ไม่มีทางเหนื่อยแน่นอนนะคะ เหนื่อยหลายอย่าง นุกเนี่ย หิ้วถุงทรายจนปวดท้องน้อยบ่อยๆเลยนะคะ จะว่านะคะ เราเป็นผู้หญิงเนาะ ถุงทรายนี่มันไม่ใช่เบานะคะ 10 ลิตร 10 ลิตรเนี่ย ถุงหนึ่งเนี่ย หิ้วไปเปลี่ยนข้างบ้าน ข้างบ้าน กรงข้างบ้าน บางทีเราก็เจ็บท้องอ่ะ ต้องไปหาหมอก็มี ต้องซื้อยามากินก็มีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนอื่นนะคะ เราไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนอื่น ขนาดคนที่เขาแข็งแรงเขาก็ยังพูดเลยว่าถ้ายกของหนักอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ มันจะหน่วงท้องน้อยของเรา แล้วมันจะปวดนะคะ มันจะปวด คำว่าเหนื่อยของนุกก็รวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ อุ้ย ใครเนี่ย มั่งมี สีสุข เศรษฐี โอ้ เล่นอะไรกันน่ารัก แม่ยังไม่ได้สั่งอันนี้ให้เลยนะคะ ยังไม่ได้สั่งของเล่นให้เลย ต้องสั่งประมาณ 1 2 3 3 4 อันนะคะ ยังไม่ได้สั่งให้เลย ช่วงนี้ก็เตรียมตัวสอบปลายภาคเด็กๆนะคะ สอบปลายภาคเด็กๆ ก็เมื่อเช้านี้นุกไปให้อาหารน้องแมวที่โรงเรียน แล้วก็ ทิ้งเทอาหารไว้ให้นะ ที่โรงเรียน แล้วก็ไปหา300,000อยู่นะคะ ไปหา300,000อยู่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าพวกน้องแจนเขาไม่ได้อยู่บ้านนะคะ น้องก็อยู่ในบ้านกัน นุกก็เอาแต่อาหารยื่นเข้าไปวางไว้ให้พวกเขากิน ก็อยากไปดูว่าพวกเขาปลอดภัยดีไหมนั่นแหละค่ะ ก็เลยไปเมื่อเช้านี้ น้องก็ปกติดีนะคะ น้องก็ปกติดี เป็นโตเป็นสาวแล้วนะคะ อุ๊ย จ้าเอ๋ ใครเนี่ย เจ้าขุน เจ้าขุน เจ้าสัว เจ้านายนะคะ ผู้ชายอยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวถ้าตรวจสุขภาพเสร็จ ของเสือน้อยเนี่ย ถ้าร่างกายเขาปกติไม่เป็นอะไร ก็จะให้เขาอยู่กับพี่ๆกรงข้างบ้านกับพวกชบา ใบบัวชวนชม เจอรี่ มาตินโซดาค่ะ มันจะกว้างขวาง จะให้เขาอยู่กับพี่ๆนะคะ จะให้เขาอยู่กับพี่ๆ เพราะว่าเขาจะได้มีเพื่อน อยู่ในนี้ก็รู้สึกจะขู่กันนะคะ อยู่ในบ้านนี้รู้สึกจะขู่กัน ลืมพูดถึงสามบุญนะคะ สามบุญ ซึ่งอากาศร้อนมากนะคะ บ้านเพื่อนนี่ร้อนแบบเผาเลยอะ ลูกเขาหายใจทางปากนะคะ หายใจทางปากแลบลิ้นแบบน่าสงสารนะคะ เขาเลยย้ายกรงมาไว้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งทางหน้าต่าง หน้าต่างตรงนี้อะค่ะ ว่าจะให้มันเย็นขึ้นนะคะ ไม่รู้เย็นขึ้นหรือเปล่านะคะ ด้วยสภาพบ้านที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะ เอาไว้ข้างล่างหมาก็กวนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาไว้ฝั่งนี้ หวังว่าจะดีขึ้น ดูไอ้บุญหลายเขาง่วงนอนนะคะ บุญหลายน่ารักมากเลยนะคะ ดู ง่วงนอนไม่เล่นกับเพื่อน แต่เพื่อนก็มากวนอยากให้เล่นด้วยนะคะ บุญมีมากวนบุญหลายนะคะ อยากให้เขาเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าเขาง่วงนอนนะคะ เขาไม่อยากเล่นนะคะ ดู กวนอะไรจะขนาดนั้น กวนมากนะ กวนมากเลย นั่นนั่นนั่น โอ้ ตายแล้ว เอา เปลนี่มีประโยชน์จริงๆเลยนะคะ พวกเขาชอบนอนกันมากเลย เจ้าสามบุญเนี่ย บุญอุ้มบุญมีบุญหลายเนี่ย เห็นเขานอนดีๆนะคะ ง่วงนอนแล้วนะคะ จะหลับ ค่ะ เรื่องไปศึกษาดูงานก็ผ่านพ้นไปนะคะ นุกก็เหมือน <laughs> โล่งอกมากนะคะ โล่งอกมาก เพราะว่าเราไม่อยากไปค้างคืนที่ไหนถ้าไม่จำเป็นนะคะ เราเป็นห่วงเด็กๆเนาะ แต่ก็ปกติดีนะคะ เด็กๆก็ปกติดี เขาก็อยู่ได้นะคะ คืนเดียว เขาก็อยู่ได้อยู่เป็น บัวขาวก็อยู่ได้อยู่เป็นนะคะ บัวขาวก็โอเค แม่ไม่อยู่คืนหนึ่งนะคะ พ่อก็มาดูอยู่ค่ะ พ่อก็มาดูให้อยู่ว่าบ้านอะไรยังไงเป็นยังไงนะคะ ก็ปกติดีทั้งหมดนะคะ ใครนอนหลับนี่ บุญอุ้มกับบุญมี เขาคงจะเย็นนะคะ ถ้าเกิดว่า แต่วันนี้มันก็ไม่แดดแรงเท่าไหร่ แต่มันก็อบอ้าวนะคะ มันก็อบอ้าว มันอาจจะมีพายุฤดูร้อนได้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าต่างตรงนี้อาจจะมีลมเข้ามา นี่แหละ หน้าต่างตรงนี้แหละ ที่แม่ของเขาอะเข้ามาทางนี้แหละค่ะ คาบลูกเข้ามาทางนี้แหละ คิดว่าเพราะว่าเพื่อนเปิดหน้าต่างทางนี้ไว้ คาบเจ้าสามบุญนี่แหละมาทิ้งไว้ แล้วแม่เขาก็จากไปเลยอะค่ะ แม่เขาก็จากไปเลย แม่เขาบอก แม่เขามองหน้าเพื่อนอยู่นาน นานเป็นเกือบ 2 นาที 3 นาที แล้วไม่กินอาหาร แล้วก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะคะ อยู่ตรงหน้าต่างตรงนี้แหละ มองหน้าเพื่อน แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็ไม่มาอีกเลย แม่แมวก็ไม่มาอีกเลย แม่เจ้าสามบุญเนี่ยค่ะ ก็ไม่มาอีกเลย ก็ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ